เราจะทำการตีหัวพ่อท็อปกันนะครับ ซันทำไหมซันเอาไหม
เอาเล่นกันแล้วเหรอ
ใช่แล้วเล่นกันแล้ว
โอ้ยพวกมึงเข้ามาเร็วได้ปะเนี่ย โอ้ยช้าว่ะ ไอ้เหี้ยแจมงอทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โวยความสุขกู
แข็ง
อะไร
เข้ามาดิ
กูเข้าไม่ได้
โอ้ยกำชิดโอ้รีสตาร์ทดิสตาร์ทเครื่องอ่ะ เหี้ยทำไมจะเข้าไม่ได้วะ
ก็เพราะเสียงมึงอ่ะ เหี้ยคอมตีไปแล้วเพราะเสียงมึงอ่ะ
เครื่องนี้สตาร์ทไม่หยุด โคตรเซ็ง
เหี้ยก็ไอ้เหี้ยเขากับไอ้เหี้ยตีแม่งติดเวลาทั้งคู่เลย
โอ้ไม่ไหวละ โอ้ย ไอ้เหี้ยแบงค์เข้ามาเข้าได้ยัง
ยัง
มึงเอาไส้ตะไคร้ไหมกูดูดิ มาวันนั้นอะ ทำมาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ที่มี
ทำเหี้ยแหละ
นะ
เย็ดโดกูได้เวลาใหม่เว้ย1 นาที 19 ทิกซอเฮลเย่เย่